เบื้องต้นของการทำกรรมฐาน เริ่มต้นให้ถูก ส่วนใหญ่เริ่มต้นไม่ถูกเสียเวลานาน เริ่มต้นให้ถูกก็คือ ให้ความสำคัญกับสติ นี่คนส่วนใหญ่เวลาคิดถึงการปฏิบัติ เริ่มต้นจะไปให้ความสำคัญกับสมาธิ นี่เราทำสมาธิ โดยเราไม่มีสติแล้วมันจะเป็นมิจฉาสมาธิ ไม่ได้เป็นไป เพื่อให้จิตตั้งมั่น แล้วก็สามารถเจริญปัญญาได้ นี่ถ้าเราภาวนาให้ถูกหลักนะ เริ่มต้นปฏิบัตินะ อันแรกเลยต้องฝึก กระตุ้น ไม่ใช่ฝึกต้องกระตุ้นจิตใจให้องอาจกล้าหาญ เข้มแข็ง กล้าหาญที่จะต่อสู้กับความยากลำบาก เพื่ออะไร เพื่อละกิเลส ที่มีอยู่เพื่อปิดกั้นกิเลสใหม่ไม่ให้เกิด เพื่อทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นเพื่อทำกุศลที่เกิดแล้วให้เจริญงอกงามไป เพราะฉะนั้นเวลา จุดแรก ที่เราจะลงมือภาวนานะ ใจต้องสู้ ใจต้องห้าวหาญ ตรงที่ใจเรากล้าหาญนะ เรียกว่าเรามีสัมมาวายามะมีความเพียรชอบ ความเพียรไม่ใช่แปลว่าขยัน ความเพียรมาจากคำว่าวีระ กล้าหาญ เพราะฉะนั้นสัมมาวายามะนะ ก็ไม่ต้องมีความเพียรชอบเพื่อมีใจที่กล้าหาญที่จะต่อสู้กับกิเลส กล้าหาญที่จะพัฒนากุศลที่มีอยู่ พัฒนากุศลให้งอกงามออกไป งั้นถ้าเริ่มต้นนะใจอ่อนแอท้อแท้ป้อแป้ ไม่ได้กินหรอก